สบายดีตอนเช้าเนาะทุกคน มื้อนี้ Lanoy สิพาทุกคนไปเบิ่งว่าการไปกินข้าวแล้วก่อนสิไปกินข้าวเป็นเฮ็ดแนวใดเนาะ อันนี้แม่นวันชาติที่สองธันวา เพิ่นจะฉลองวันชาติ แต่ว่า Lanoy บ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าบ่กล้าถ่ายอายเพิ่น แต่ว่า Lanoy สิพามาเบิ่งกฎระเบียบก่อนแต่ละมื้อจะเฮ็ดเวียกเนาะ เราต้องก่อนเข้าห้องอาหารต้องมาแต่ที่พักต้องมาล้างมือเนาะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ไปเอาอาหารมากินเนาะ หลังจากกินอาหารสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะมาแยกอาหารแบบนี้เนาะ ทิชชู่คือเจียที่เราใช้แล้วเนาะก็ถิ้มบ่อนหนึ่งเนาะ แล้วก็เศษผักก็เอาเอาถิ้มบ่อนหนึ่งที่ว่าเรากินบ่กินเหลือหรือว่าอันใดที่ว่าเรากินเนาะ ส้อมบ่วงก็เอาใส่บ่อนหนึ่งเนาะ น้ำนี่ Lanoy กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ Lanoy ก็ถอกไว้บ่อนหนึ่ง อันนี้จะเป็นกฎระเบียบของบริษัท เราต้องเก็บเมี้ยนเองเนาะ แต่ละคนเนาะ แต่ละมื้อนะ เวลาตัวเองกินแล้วตัวเองก็ต้องเก็บรักษาของตัวเองเนาะ จอกก็เอาไว้บ่อนหนึ่ง แล้วก็ถาดก็เอาไว้บ่อนหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเราก็ออก เพราะว่าในห้องที่ว่าถิ้มขี้เหงื่อนี่เพิ่นให้เข้าเทื่อละสองคน เพราะละว่าเพราะระวังเชื้อระบาดของโควิดเนาะ หลังจากนั้นเราก็ล้างมือ ล้างมือทำความสะอาดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าช่วงโควิดเราต้องหมั่นล้างมือ เพราะว่าป้องกันโควิดเนาะ หลังจากนั้นเราก็ย่างไปบ่อนที่จะขึ้นรถเมล์เนาะ ก่อนสิออกแต่แต่ละเทื่อแต่ละครั้งออกจากสนามแม่นต้องได้กวดสารเหล้าเนาะ เป่าเหล้าแล้วก็กวดอุณหภูมิโควิดทุกๆครั้งทุกๆเทื่อต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะ บ่ว่าไผ เพราะว่าจะมีลาวการ์ดแล้วก็มียามที่ว่าเพิ่นยามอยู่ก่อนที่เราจะไปเนาะ แต่ละเทื่อเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้แม่นลาวการ์ดกวด Lanoy เนาะ Lanoy บ่ได้ถ่ายเอา <laughs> แต่ละมื้อต้องเป็นแบบนี้เนาะ กฎระเบียบ แต่ถ้าว่าเรากินเบียร์หรือว่ากินสารเหล้า กินเบียร์เข้าไปหลายๆ เราต้องมี เพิ่นมีตู้ให้เทสก่อนเนาะ ให้ให้เราทดลองก่อนว่าถ้าว่ามันบ่ผ่านนะ เราต้องไปกินน้ำแล้วก็พักผ่อนให้หลายๆ แล้วก็ค่อยกลับมาเป่า แล้วก็ค่อยออกไปเฮ็ดเวียกเนาะ อันนี้แม่นกฎระเบียบของบริษัทเนาะ อันนี้แม่นทีมงานของ Lanoy เกียมขึ้นรถเมล์เนาะ ฝากขอบอกขอบใจทุกกำลังใจที่มาติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์ ขอบใจทุกกำลังใจเด้อเนาะ ผู้ใดมาหา Lanoy ก็บ่ฟ้าวน้อยใจเด้อ เดี๋ยว Lanoy กลับไปหาเด้อเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ